สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ 37 องศาสาระดีๆ เรื่องสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวเช่นเคยค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นมะเร็งอันดับต้นๆ ที่เกิดในผู้หญิงทีเดียว
ใช่ครับ
และจริงๆเนี่ยนะคะ บางรายเนี่ยรักษาไปแล้วนะคะอาจารย์สุขภาพจิตเนี่ยกลับแย่เพราะว่าสูญเสียทั้งบุคลิกภาพสูญเสียทั้งความมั่นใจไปเลยก็มีค่ะ
ใช่ครับ สัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงหายไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณลินว่านะครับ ปัจจุบันนะครับมะเร็งเต้านมเนี่ยพบกันมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนี่นะครับ การผ่าตัดเดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากรักษาให้หายแล้วเนี่ยยังมีวิธีการที่จะทำให้เต้านมที่เป็นสัญลักษณ์ของคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าดูมีเหมือนเดิมแล้วก็ดูดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นอย่างไรนั้นนะครับ อดใจรอนิดนึงในช่วง Interview with the Expert กันครับ
ส่วนช่วงนี้นะคะคุณหมอโก้รอเราอยู่แล้วค่ะ จะพาไปพบกับใครนั้นนะคะ ต้องไปติดตามในช่วงของ Healthy Guide กันค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือช่วง Healthy Guide กับดิฉันหมอโก้เช่นเคยนะคะ เซเลบสาวของเราในวันนี้เนี่ย เธอเป็นสาวสังคมที่คุณผู้ชมต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เธอทั้งสวยเซ็กซี่ แล้วก็หุ่นดีอย่างมากๆเลยทีเดียว น่าสนใจแล้วนะคะ คุณผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วว่าเธอมีเคล็ดลับอะไรดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากเรากันบ้างประเดี๋ยวเราไปคุยกับเธอกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วตอนนี้เนี่ยดิฉันก็อยู่กับคุณฝนทิพย์วัลยะเสวี สวัสดีค่ะพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
เรียนถามนิดนึงค่ะ ตอนนี้งานที่พี่ฝนรับผิดชอบอยู่เนี่ยมีงานอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะก็งานตอนนี้เป็น ผู้จัดการสำนักกรรมการผู้จัดการใหญ่ประจำบริษัท PTT Phenol จำกัดซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มปตท.นะคะ
เป็นบริษัทลูกของปตท.
ค่ะเป็นบริษัทลูกของปตท.ซึ่งงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็จะมีอยู่3งานหลักด้วยกันก็จะมีงาน
ค่ะ
PR ภาพลักษณ์องค์กร
ค่ะ
แล้วก็มีงาน CSR ซึ่งเน้นมวลชนสัมพันธ์แล้วก็จะอยู่ ในจังหวัดระยองซึ่งเรามีโรงงานอยู่ที่นั่นแล้วก็งานหลักอีกอย่างสุดท้ายก็คืองานดูแลผู้ถือหุ้นแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงค่ะ
ทำงานทุกวันอย่างนี้เนี่ย เครียดบ้างไหมคะ แล้วมีวิธีการที่จะผ่อนคลายความเครียดยังไงบ้างคะ
ก็มีนะคะเพราะว่าเวลาเราไปทำงานเนี่ยเราก็เจอคน108มาจากต่างที่
อือฮึ ค่ะ
ต่างการเลี้ยงดูต่าง สังคมนะคะมันก็มารวมกัน108มันก็ต้องมีเครียดบ้าง
อือฮึ
ค่ะ
ทำยังไงอะคะเวลาเครียดๆเนี่ย
ก่อนอื่นเลยคิดว่าเราก็คงต้องยอมรับ ความแตกต่าง
อืม
ในแต่ละคน
ค่ะ
ทุกคนมีความคิดที่แตกต่างแล้วเราก็ต้อง ยอมรับตรงนั้นให้ได้แล้วเราก็นำมาคิด นำมาวิเคราะห์เป็นการดีซะอีกที่เราจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างเปลี่ยนมุมมองออกไป
เปลี่ยนเปลี่ยนความหลากหลายของผู้คน
ใช่ค่ะแต่ข้อสำคัญก็คือเราอย่าไปเครียดกับมัน
อืม
คือก็จะมีหลักของตัวเองว่า เครียดแต่เฉพาะที่ทำงานพยายาม solve ปัญหาที่ทำงานให้จบไปถึงถ้ามันจะมีเรื่องเครียดต่อก็ทิ้งมันไว้ที่ทำงาน
ไม่เอากลับมาที่บ้าน
ไม่เอากลับมาบ้านวันรุ่งขึ้นค่อยว่ากันใหม่
ค่อยว่า
แล้วก็อะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของตัวเราเองเนี่ย ก็ปล่อยวางมันซะ
อืม
แล้วก็มีความเชื่อ มี belief ในนะคะว่า ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมีทางออก
แก้ได้
จะช้าหรือจะเร็วเท่านั้นเอง
เห็นพี่ฝนยังปิ๊งอยู่เลยอะนะคะแสดงว่าต้องดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีเลย อย่างนี้มีวิธีการที่จะออกกำลังกายยังไงบ้างอะคะลองเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งสิคะ
หลังจากออกจากที่ทำงานแล้วก็จะตรงดิ่งไปออกกำลังกาย
ค่ะ
ทันที
อื
คือเป็นคนชอบการออกกำลังกายมาก
ม
คือออกกำลังกาย
อืมไม่แปลกใจค่ะไม่แปลกใจค่ะ
<laughs> จนออกกำลังกายมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนแล้วก็จนบางคนเนี่ยบอกเอ้ย
ค่ะ
over exercise ไปหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตื่นเช้ามาก็ออกนะคะ ความลับ <laughs> ออกกำลังกายตอนเช้าชั่วโมงครึ่งก่อนไปทำงาน
ทำอะไรคะ
ก็จะเล่นเครื่อง
อืม
cross trainer ค่ะ
ค่ะ
ชั่วโมงครึ่ง คือ cross trainer นี่ประมาณ
โอ้นานนะคะ
45 นาที
อา
แล้วก็จะต่อด้วยยกเวท sit up ยกขายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณจะตื่นเช้ามาก
โอ้ อืม
จะเป็นคนตื่นประมาณแบบตี 5
โอ้โฮ
เสร็จแล้วพอหลังจากทำงานเสร็จก็จะไปที่ sport club
ค่ะ
โปโลก็จะไปออกกำลังอีกประมาณเนี้ยค่ะ2 ชั่วโมง
ไปทำอะไรคะ
ก็ไปเล่นเครื่องเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นเครื่องบางครั้งก็จะเป็นเครื่องเหมือนที่บ้าน หรือไม่ก็แตกต่างออกไปนะคะ แล้วแต่ว่าเครื่องไหนมันว่าง เสร็จแล้ว
ส่วนหนึ่งก็เหมือนเป็นสังคมด้วยไหม่คะอีกสังคมหนึ่ง
ใช ถูกค่ะก็เราก็จะมีก๊วนเราอยู่ที่นั่น
อะฮะ
แล้วก็หลังจากที่เราออกกำลังในห้องฟิตเนสเสร็จเนี่ยที่โปโลก็จะมี
ค่ะ
track เดิน เราก็จะมาเดิน track กันแต่อันนี้ก็จะเดินกับก๊วนละตอนอยู่บนห้องฟิตเนสนี่ก็จะแบบ ต่างคนต่างออกรู้แล้วว่ามาเพื่อออกกำลังกายคลายเครียด
อืม ที่ผ่านมานี่ดูแลสุขภาพมาเป็นประจำเป็นระยะเวลานานแทบจะทุกวันอย่างนี้เลยเนี่ย พี่ฝนรู้สึกว่ามันส่งผลมันให้อะไรกับเราบ้างอะคะ
ดีค่ะมันทำให้เรา มีความคิดที่สดชื่นขึ้นนะคะหลังจากออกกำลังกาย เราก็จะแบบอารมณ์ดีแล้วก็มองโลกในแง่ดีแล้วก็มีความคิดบางครั้งเนี่ย ในระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันเหมือนกับเราแบบ concentrate อยู่กับตัวเอง
ค่ะ
บางครั้งก็จะคิดเรื่องอะไรต่างๆนานาบ้างแต่ว่าก็คิดในสิ่งที่ดีอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็ทำให้เราแบบจุดประกายอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะ
ในระหว่างที่กำลัง
ทั้ง ในระหว่างที่ออกกำลังใช่
เหนื่อยๆกำลังออกกำลัง
ใช่ค่ะมันเป็นสมาธิอย่างหนึ่งนี่ต้องเรียนว่า
ปิ๊งขึ้นมาใช่ไหมคะ
ถู กต้องค่ะมันเป็นการที่เราได้ใช้เวลากับตัวเอง
ค่ะ
มากที่สุดคือบางคนมักจะบอกว่า ไม่มีเวลา
อะฮะ
ไม่มีที่ออกกำลังกาย
ค่ะ
ไม่จริงเลย คือคนเราถ้ารักการออกกำลังกายสามารถออกได้ทุกที่ทุกเวลา
ทุกเวลา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเกิดขึ้นกับตัวเองเลยบางทีเวลาไปต่างประเทศเงี้ยอย่างไปส่งลูกชายเรียนแล้วก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ service อยู่
ค่ะ
ฝนตกข้างนอกเอ๊ะจะออกกำลังกายยังไงดี วิ่งขึ้นลงค่ะ
ขึ้นลงบันได
ใช่ ขึ้นลงบันไดอพาร์ตเมนต์ครึ่งชั่วโมง
อันนี้เป็นส่วนสำคัญด้วยไหมคะในการที่ใช้ ควบคุมน้ำหนัก เพราะว่าตั้งแต่จริงๆทั้งหมดตั้งแต่สาวๆตั้งแต่วัยรุ่นมาเนี่ยจริงๆเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าผอมลงกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ใช่
นะคะเพราะว่าคนในวัยนี้นี่คือส่วนใหญ่แล้วก็คือมักจะ
<laughs>
น้ำหนักมักจะ over อะค่ะ
ค่ะใช่
มักจะโอเวอร์ แต่นี่พี่ยังผอมเพรียว
<chuckles>
ยังสามารถจะแบบออกงานสังคมได้อย่างสวยงามอืมค่ะ
<chuckles> ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเราก็ดูแลตัวเองด้วยอะนะคะคือดูแลทุกเรื่องทั้งการออกกำลังกายอาหาร อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคิดว่าจริงๆแล้ว เราก็ควรจะดูดี
อืม
ตั้งแต่ข้างในออกมาบวกกับภายนอกเนี่ยมันถึงจะเรียกว่าสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเรื่องอาหาร ก็จะ ตามใจบ้างตัวเองบ้างเป็นบางครั้งในบางมื้อแต่ก็ยังเรียกว่า
อืม ค่ะ
strict to the rules นะคะคือทานอาหารมีประโยชน์ผักผลไม้
ค่ะ
น้ำเยอะๆแล้วก็ มื้อเย็นเนี่ย จะไม่มีแป้ง
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ตัวเองปฏิบัติมาโดยตลอด
อยากเรียนถามสักนิดหนึ่งเป็นเคล็ดลับดีๆให้กับคุณผู้ชมอะนะคะฝนรู้สึกว่า มีเคล็ดลับในการใช้ชีวิตยังไง มีข้อคิดในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
จริงๆแล้วชีวิตคนเรานี่ก็ ไม่ง่ายนะคะเพราะว่า เราจะมีหลายบทบาทมากเลยอย่างพี่เนี่ยเป็นทั้ง
คุณแม่ลูกสูี่
แม่ ล กใช่คุณแม่ลูกสี่
ค่ะ
แล้วก็เป็นทำหน้าที่บทบาทเป็นลูกเป็นภรรยา
ค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้านายแล้วก็เป็นลูกน้อง เนี่ยค่ะเราก็มีบทบาทหลายบทบาทมากแต่พี่คิดว่า เราก็ควรจะทำดีที่สุดในแต่ละบทบาทนั้นๆแล้วก็ควรที่จะเลือก ลำดับความสำคัญให้ถูกอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังอันไหนสำคัญมากนะ ก็ต้องณเวลาถูกต้องค่ะก็ต้องดูเวลาดูสถานการณ์ด้วยว่าอันไหนควรจะมาก่อน
ณเวลานั้น
เนี่ยค่ะแล้ว
ตามกาลเทศะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยให้ดีที่สุด
นั้นๆ คุณผู้ชมคะยังไงการออกกำลังกายเนี่ยก็ยังคงสำคัญเป็นอันดับต้นๆของการดูแลสุขภาพเลยนะคะ ทำงานกันมากๆยังไงก็อย่าลืมแบ่งเวลามาดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วล่ะค่ะแล้วกลับมาพบกับ Healthy Guide ได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ